สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนะครับแป๊ะอ้วนชวนทำกับข้าวนะครับ เมนูสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นไก่ต้มฟักมะนาวดองนะครับ แต่วันนี้เรามีสูตรพิเศษมาเสนอนะครับ ต้มอย่างไรไม่ให้ มะนาวนั้นแตกเละนะครับ ต่อให้เราเคี่ยวข้ามวันข้ามคืนมะนาวก็ไม่แตกแล้วก็ไม่เละ หอมอร่อยแน่นอนเลยนะครับ วันนี้เป็นไก่ทั้งไก่ทั้งน่องทั้งหน้าอกทั้ง ซีกหนึ่งนะครับ ครึ่งตัว นะครับ วันนี้เป็นไก่ครึ่งตัวให้เขาหั่นมานะครับ แล้วก็อันนี้เครื่องปรุงทั้งหมด นะครับ เป็นฟัก ฟักก็ค่อนข้างแก่นิดนึงนะอย่าไม่ไม่ได้แก่มาก อันนี้เราเคี่ยวต้มกินเลยนะครับ ไม่ได้เคี่ยวข้ามคืนอะไรกัน นะครับ ถ้าฟักแก่กว่านี้ก็จะดี แล้วก็อันนี้เห็ดหอม นะเห็ดหอมมาไปแช่น้ำให้นิ่ม จะหั่นเป็นชิ้นเป็นคำหรืออันจะใส่ทั้งดอกก็ได้นะครับ ผมเคยหั่นแต่ว่าวันนี้จะใส่ทั้งดอกเพื่อความสวยความงาม และนี้ก็สามเกลือสี่เกลือเลยนะครับ มีกระเทียมมีพริกไทย รากผักชี แล้วก็จะมี ซุปก้อน ส่วนนี้มะนาวดองนะครับ วันนี้ลูกเล็กหน่อยก็ใช้สามลูก ถ้าลูกมันใหญ่เราก็จะใช้สักสองลูก พร้อมน้ำเขานิดหน่อยนะครับ น้ำก็จะเหนียวข้นอร่อยทีเดียวเชียวนะครับ เป็นมะนาวโหลทำมะนาวกระปุกมะนาวแก้วไม่ดีนะครับ ลูกมันจะแข็งแข็ง อ้าว เดี๋ยวเอาไปต้มนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำแล้วก็เอาไก่ ครับ เอาไก่เอาไก่ไปต้มก่อน พร้อมสามเกลือทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เราก็เอาน้ำตั้งนะครับ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดก็ได้นะครับ ใส่เกลือป่นไปสักหนึ่งช้อนชานะครับ ก็นำไก่ ใส่ลงไปต้มเลย นะครับ เดี๋ยวรอเดือดแล้วเราก็มาช้อนฟองกันนะครับ ระหว่างที่เรารอไก่เดือดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนพิเศษกันก่อนนะครับ อันนี้ผักชีนะครับ เมื่อสักครู่ไม่ได้ไป เกริ่นบอกไว้ อันนี้เอาไว้โรยหน้าเท่านั้นนะครับ ผักชีตอนเราจะรับประทาน ตักใส่จานใส่ชามแล้วผักชีโรยหน้านะครับ ขั้นตอนพิเศษที่ผมกล่าวถึงนี้ก็คือว่า เราใช้ถุงนะครับ จะเป็นถุงเป็นถุงร้อนนะครับ ถุงร้อนขนาดไหนก็ได้นะครับ ให้เราใส่ มะนาวดองได้ แล้วก็ ตัดเห็นไหมนะครับ ตัดตรงนี้ออกตรงสามเหลี่ยมเนี้ย นะครับ เราตัดออก พอให้นิ้วชี้เราลอดได้ นะครับ แค่นี้นะครับสองข้าง นะครับ เสร็จแล้วก็ นำมะนาวไปใส่ ใส่ในถุงนี้นะครับ น้ำไม่ต้องน้ำเดี๋ยวเราใส่เองใส่ต่างหาก นะครับ หลังจากนั้นเราก็พับปากถุงนิดหน่อย นะครับ แล้วก็นำเชือกมานะครับนำเชือกมามัด มัดหลวมๆนะครับ ไม่ต้องมัดให้เขาป่องเขาโป่งอะไรนะครับ มัดก็ให้แน่นนะครับ มัดให้แน่นๆ ผูกกระตุกไว้ แบนๆเหี่ยวๆ ไม่ต้องให้พอง แค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนที่มะนาวอา เราใส่ฟักแล้วเอานี้ใส่ลงไป พร้อมกับฟัก นะครับ แล้ว มะนาวดองจะไม่เละนะครับ นี่คือเคล็ดลับ อ่ะ รู้แล้วอ่ะตอนนี้ ไก่เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปช้อนฟองกันก่อนนะครับ พอเราช้อนฟองออกหมดแล้วนะครับ เราก็สามเกลือสี่เกลือเนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยเห็ดหอมนะครับ พอเขาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ใส่ฟักเลยนะครับ แล้วก็นำน้ำมะนาวดองที่เหลือเมื่อสักครู่มาใส่นะครับ หลังจากนั้นนำถุงมะนาวดองใส่ไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ที่เราเจาะถุงนะครับ เจาะถุงสองข้างนี้ นะครับ คือต้องไม่ให้มะนาวแตะไหลออกมา เพื่อที่ให้น้ำและความร้อนนะครับ ไหลเข้าไปในนี้นะครับ ความร้อนน้ำไหลเข้าไปในนี้ แล้วเขาก็จะหมุนเวียนนะครับ น้ำคือความร้อนเขาจะหมุนเวียนอยู่ในถุงนี้ นะครับ ต้มเท่าไหร่เท่าไหร่มะนาวก็ไม่เละไม่แตกนะครับ แต่ความหอมของมะนาวเขาจะระบายออก นะครับ ระบายออกตามช่อง ที่เราตัดไว้ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้เขาเดือดนะครับ เคี่ยวค้างวันข้ามคืนอะไรก็มะนาวจะไม่เละเลยนะครับ เราจะปรุงรสไปเลยก็ได้นะครับ เขามีเกลืออยู่แล้วนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลย แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเขาเดือดแล้วมาชิมอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ มะนาวดองเรากำลังเดือดนะครับเนี่ยก็อยู่ในถุง นี่นะครับ ความร้อนน้ำที่เดือดก็จะเข้าไปในถุง นะครับ แล้วก็จะหมุนเวียนออกมาจากถุง นะครับ มะนาวที่โดนความร้อนอบ นะครับเขาก็จะขยายตัวนะครับ ความ เปรี้ยวความหวานที่อยู่ในลูกมะนาวนะครับเขาก็จะออกมา เพราะว่าน้ำที่เดือดแล้วเขาจะวนอยู่ในถุงนะครับ แล้วก็จะออกมาตาม ช่องที่เราเจาะไว้อะนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมะนาวยังไงก็ไม่เละไม่แตกนะครับ ตอนนี้กลิ่นกลิ่นมะนาวดองออกมาแล้วนะครับ หอมฉุยเลย นะครับเดี๋ยวเราเคี่ยวจนฟักสุกนะครับ วันนี้เราต้มแบบ ต้มแล้วรับประทานเลยนะครับ เราก็ใช้ฟักกลางอ่อนกลางแก่ นะครับ ถ้าเราต้องต้มค้างวันค้างคืน อย่างต้มเย็นไม่กินเช้าอะไรอย่างนี้นะครับ ใช้ฟักแก่สักหน่อยหนึ่ง นะครับ ฟักจะได้ไม่เละนะครับ อันนี้เดี๋ยวว่าฟักนิ่มพอดีแล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ได้ละเนี่ยครับ แล้วมะนาวดองแบบนี้นะครับ ต้มค้างวันค้างคืนยังไงก็ไม่เละนะครับ นี่เลย เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ต้มฟักมะนาวดอง นะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำจะขุ่นจากผิวมะนาวเขาจะร่วงออกมานะครับ บางทีมะนาวเขางอมเกิน นะครับ สีของมะนาวเขาจะหลุด เปลือกมะนาวเขาจะหลุดน้ำจะขุ่น อันนี้น้ำจะใสนะครับ เพราะว่ามะนาวมันจะอยู่ในถุง นะครับ แต่ว่ากลิ่นและรสชาติของเขาจะหมุนเวียนออกมาตามช่องที่เราตัดไว้ นะครับทำให้น้ำใสน่ารับประทาน กินก็ยังหอมเหมือนเดิม นะครับ ลองทดลองทำกันดูนะครับ ฟักต้มมะนาวดองชนิดพิเศษนะครับ มีเคล็ดลับตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ เอาละครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ